สำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานถือว่ายังทรงๆค่ะ ไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากเหมือนกัน สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้คือ ระวังความขัดแย้ง การมีปัญหากับหัวหน้าเรา กับผู้ใหญ่บางคนนะคะ แต่ว่ามันมีความขัดกันเล็กๆน้อยๆอาจจะขัดกันในเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของมุมมองในการทำงาน และถ้าใครมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้ว ซึ่งยังไม่สามารถหาทางออกของปัญหาได้ ก็อาจจะขอคำปรึกษาจากเจ้านายหรือจากผู้ใหญ่บางท่านนะคะ เขาสามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาเราได้ทำให้ปัญหาต่างๆ มันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ เรื่องการเงินช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหาค่ะ หมุนเงินเป็นระวิงเลย ถึงจะมีเงินเข้ามาแต่ก็มีเงินไหลออกเช่นกัน ไหลออกเป็นสายน้ำเลยค่ะ มีความร้อนใจอึดอัด หรืออาจจะมีเรื่องที่ต้องใช้เงินแบบปัจจุบันทันด่วน โดยที่เราไม่ได้วางแผนเตรียมการเอาไว้ ขอให้อดทนประคับประคองสถานการณ์ช่วงนี้ไว้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เดี๋ยวผ่านปัญหานี้ไปได้มันจะดีขึ้น แนะนำว่าให้เตรียมเงินสำรองเผื่อกรณีฉุกเฉินไว้ก็ดีค่ะ เวลาถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก จะได้ไม่เดือดร้อนมากนักค่ะ ความรักสำหรับคนมีคู่ เรื่องความสัมพันธ์กับคนรักของเรา ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ในเรื่องของการตัดสินใจ อย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ คิดให้ดีก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะทำอะไรลงไป เพราะถ้าเราตัดสินใจผิดพลาด ตัวเราเองนี่แหละค่ะ เป็นคนที่จะต้องรับผลของการกระทำของตัวเราเองค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องอยู่คนเดียวแบบเหงาๆไปก่อน จะไปแอบชอบใคร แอบปิ๊งใคร ก็ไม่ค่อยจะสมหวัง เพราะเขาอาจจะไม่ค่อยรู้สึกแบบเดียวกับเราเท่าไหร่นัก ส่วนคู่ไหนที่กำลังเริ่มพูดคุยกัน จะทำอะไรลงไปก็คิดให้ดีๆก่อนนะคะ ระวังการตัดสินใจที่ผิดพลาดได้ค่ะ ในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง เช่นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ระบบสืบพันธุ์ โชคลาภมาจากเด็กนะคะ คุณอาจจะลองซื้อเลขอายุของเด็กในบ้านดู หรือว่าให้เด็กหยิบลอตเตอรี่ให้ก็ได้เช่นกันค่ะ เลขนำโชคของคุณคือเลข 1 และเลข 5 ค่ะ